เป็นตัวเลขแบบใดครับ
เป็น
เป็นเลขวิ่งวิ่งแล้วก็จับคู่นำบ่ครับ
คือเลข แม่นครับคือวิ่งแล้วก็จับคู่ครับ
อ๋อให้
แต่ว่ามันก็สิมี10คู่
หืม
แต่ก็ถือ10คู่คือหลายอยู่ แต่ว่ามันเข้า
หลายแล้วครับผมหลายแล้วล่ะครับ 10คู่
ครับมันเข้า แต่ว่าส่วนเลขแล่นนี่ก็คือแม่น เลขแล่นนี่แม่นเลย
อืม
ครับแบบ
เลขวิ่งนี่แม่นแม่นเลขวิ่งนี่เข้าทุกงวดแล้วบ่ครับ
ชัวร์ๆเลยครับครับ เลขวิ่งนี่เข้าแม่นเข้าซุงวดเลยครับ
อืมเข้าทุกงวดเลยเนาะ
เลขวิ่งนี่ครับเลขวิ่งนี่เข้าซุงวด
ครับ เข้าทุกงวด วิ่งนี่วิ่ง
แต่ก็
บนเป็นบนล่างเป็นล่างเลยบ่ครับหรือจั่งใด
ครับ ก็คือแม่นแม่นบนแต่ล่างนี่ก็บ่แบบคล้ายๆสองงวดหลุดงวดหนึ่งแหน่สามงวดหลุดงวดหนึ่งแหน่เป็นธรรมดาแต่ล่างนี่ผมบ่ค่อยได้แล่น
อ๋อ ครับ
มากปานใดแต่ผมมั่นใจบน
ครับ
ครับคือแล่นบนแล่น
ผม
ชัวร์ๆไปเลย
ขอถามครับขอถามสถิติตั้งแต่ปีนี้มานะครับผม เข้ากี่งวดแล้วครับเข้ามากี่งวดแล้วสถิติปีนี้
ครับ เขา มัก10กว่างวดครับ
เข้ามา10กว่างวดแล้ว
ครับ10กว่างวด
อืม 10กว่างวดแล้วเนาะ
อย่างสมมุติผมย้านๆจั่งซี้ล่ะ งวดที่11งวดที่ มันยังบ่ผิดนั่นนะ
อืม
ซุเทื่อมัน10งวด11งวดนี่มันสิผิดล่ะ
อืม
งวดหนึ่งแต่มันก็เข้ามาเลย เข้ามาเลย
ครับ
พอดีว่ามีไทบ้านเพิ่นเอาเบอร์มาให้นะ
ครับผมอาจารย์มนเนาะอาจารย์มนอยู่ศรีสะเกษบ่ครับ
ครับ อยู่ศรีสะเกษครับ
อยู่ศรีสะเกษ
ผมก็แล่นจนครับ
อาจารย์มนอาจารย์มนศรีสะเกษเนาะเป็นนักคำนวณเลขวิ่งแล้วก็จับคู่
ครับ
นะครับ
ครับ
งวด
ก็แล่นจนว่า
งวดหันเข้าบ่ครับงวดหันเข้าบ่บนล่างสองตัว
เข้าบนครับบ่ได้แล่นล่างซ้ำ
อ๋อเข้าบนเข้าสองตัวบ่ครับ
เข้าบน เข้า5กับ3ครับ
เข้า5กับ3เนาะ
แต่ก็จับคู่ให้53อยู่แต่ว่า ก็ถูกอยู่แต่ว่า คล้ายๆว่าผมต้องไปซื้อหม้องอื่นนะคือแถวบ้านเขาบ่ขายให้เขาเซาขายให้โดนแล้ว
อืม ครับ อืม
ต้องแล่นหาซื้อ
ครับ
ฝากผู้หลักผู้ใหญ่ซื้อโทรหา หม้องอื่นที่รู้จักซื้อแต่ในหมู่บ้านนี่
ครับ
ในจังหวัดนี่ซื้อบ่ได้คนรู้จักว่าถ้าเป็นเลขผมแล่นนี่ถ้าแล่น5,000นี่เขาถามโลดว่าเลขมาจากไสถ้าแล่น50,000
อืม อืม
500,000นี่200,000นี่เขาถามโลดตั้งแต่ 5,000ขึ้นไปเขาบ่รับเลย
อืม ครับ
เขารู้ว่าแบบเป็นเลขที่ผมเอามานะ
อืม
ผมเฮ็ดจั่งซี้นะ
ครับ
มันก็ บ่ได้เลยต้องหาซื้อหม้องเจ้าใหญ่ๆที่รู้จักจั่งซี้นะ
อืม ครับ
โทรไปแล่นจนเขาสิบ่รับแล้วนี่
ครับผมเอางวด
เห็นเขาบอกว่า
วันที่16สิงหานี่ครับ อาจารย์เฮ็ดไปเนาะเฮ็ดไปนะครับ
งวดที่
คำนวณไป
16 นี่เดี๋ยวผมให้มื้ออื่นได้บ่
อืม
16ให้มื้ออื่นเพราะว่ายังบ่ได้เฮ็ดแต่ว่าสิหา หาคือว่ามันก็มีความฝังใจนะอยากให้แบบ
ครับ
คนเฮามันให้กินเจ้าหลายๆแหน่บ่แม่นให้เจ้ากินจั่งซี้นะ
ครับ มื้อนี้พอมีแย้มๆมาบ่ครับเลขวิ่งให้วิ่งแล้วก็จับคู่มื้ออื่นก็ได้
ผมเลย เลขวิ่งบ่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
ครับ
มันออก53บนเนาะ
ครับ453บน ข้างล่าง11
บนนี่สิมาทางหนึ่งครับ
ฮะ
เลขแรกหนึ่งครับ
วิ่งหนึ่งบน
บนมาแน่นอน
ครับ วิ่งหนึ่งบนเนาะ
30 ล้านเปอร์เซ็นต์ใช่
เท่าไหร่ก็30 ล้านเปอร์เซ็นต์
ครับแม่นครับมาแน่นอนครับ
วิ่งหนึ่งบน30 ล้านเปอร์เซ็นต์
วิ่งหนึ่ง ไม่เสียเงินเลยหาเงินมาวิ่งเลย
วิ่งหนึ่งเลยนะ
เจ้าตรงไหนมารับใช่ แม่นอ้ายแต่ว่าตอนนี้ผมสิมาลงทางบุรีรัมย์ทางโคราช
อืม
ทางสุรินทร์ทาง มีเจ้าใดยังไงล่ะผมสิแล่นแต่ละเจ้าละเจ้าละเจ้าเลย
โอ้แสดงว่านี่สิแล่นให้เอาจนมือดับเลยติ
จนดับเลยผมทำอันเจ้าอันหลายแม่นบ่
อืม ครับ
คอยเล่นวิ่งเอาเจ้าบ่อัน
อืม
อาศัยลงทุนอาศัยลงทุนเอา
ครับ
ก็คือมีคนมาหาหลายอยู่คือทำนองว่า
อืม
บ่ให้เล่นหวยบ่ให้มาซื้ออยู่นี่บ่ให้บอกหวย
ครับ
ถ้าเจ้าสิอยากอยู่ในพื้นที่ศรีสะเกษนี่ค
อืม
ือบ่เจ้ามือบอกว่าซั่นคือบ่ให้
ครับ
<laughs> บ่ให้เล่นบ่ให้เล่นนะ
เอาบน บน บนนี่วิ่งตัวเดียวแล้วบ่ครับหนึ่งตัวเดียวแล้วบ่
หนึ่งตัวเดียวเลย30 ล้านเปอร์เซ็นต์
บนวิ่งบนหนึ่งตัวเดียว30
บน
ล้านเปอร์เซ็นต์อ๋อ
แม่นครับ ครับ ออกแน่นอน
ดับแท้เจ้ามืองวดนี้งวดนี้เจ้ามือดับแท้ๆเจ้ามือดับแท้ๆแล้วล่างล่ะครับอาจารย์ล่างเด้
ดับแต่ ล่าง
ล่างเด้ครับ
ล่างนี่เดี๋ยวขอคิดคำนวณใหม่ต้องใช้เวลา
อืม
หลายชั่วโมง
บ่
แต่ล่างนี่ผมก็บ่ค่อยได้เรียนบางเทื่อแบบ
อืม
มันมีความผิดแน่
ครับ
มีความผิดแน่ก็คือว่าสามงวดสองงวดมาเทื่อบางเทื่อก็ผิดกันงวดหนึ่งจังซี้นะ
ครับ
แต่บนนี่คือเข้าสู่งวดอยู่แล้วอาจารย์
ครับ
คือเข้าสู่งวดอยู่แล้วคือของพวกผมเฮ็ดกันนี่ได้สูตรมาจากลับๆมา
ครับอาจารย์มน
ลับๆคือเคยไป
อาจารย์มนศรีสะเกษ
คือไปปน ครับคือไปปนเปืออยู่แถว
อืม
หม้องเลขออกเคยไปปนเปือมา
ครับ
แล้วก็เคยได้มาจังหวยลาวนี่ก็ให้แม่นนะให้แม่นให้แม่นหวยลาวก็แม่นคือกัน
อืม ครับ บ่ทันได้จะคู่เลยติอาจารย์ หนึ่งนี่บ่ได้จับคู่อย่างนี้บ่ได้
เดี๋ยวผมสิจับให้ผมสิจับให้
อืม
แต่ว่าขออีกจักมื้อสองมื้อได้บ่ผมสิจับลองเบิ่งให้
โอ้มือสองมือติ
แม่นแต่ว่า
อืม
ผมรับประกันเลขแล่นผมคือมันมาแน่นอน <laughs> มาแท้จน
มาแท้โอ้ผมบ่เคย เห็นไผมั่นใจฮอด30ล้านเปอร์เซ็นต์เนาะ ยังแท้ก็ 100% 1000% แค่นั้น
หาหม้อง ซื้อบ่มีนะ
เออมีอาจารย์นี่เลยนะ30ล้านเปอร์เซ็นต์นี่
อาจารย์
ป๊าด
ไอ้ ไอ้พ้องจนหาหม้องซื้อบ่มี
ตายแท้เจ้ามือดับแนวแท้เจ้ามือ
เจ้ามือครับระบาดผมก็มีเจ้ามือใหญ่อยู่
ดับแนวแท้เจ้ามือนี่ 30ล้านเปอร์เซ็นต์ วิ่งหนึ่ง
มีเจ้ามือใหญ่ๆแต่ว่าเขาก็สิบ่รับแล้วล่ะเขาว่า
ครับเจ้ามือยังไง ครับเอาพี่น้องเอ้ย FC ทุกคนทุกท่านรอติดตามนะครับ อาจารย์มนอีก2 มื้อป่ะครับ
อีก2 มื้อว่าสิให้จับคู่ให้ไปซื้อลอตเตอรี่เบิ่ง
ครับ
ครับว่าสิให้จับคู่
ให้ทั้งสามตัวสองตัวป่ะครับ
ให้ทั้งสองตัวสามตัวก็ลองเบิ่งเด้อแต่ว่าอาจารย์นี่สันทัดคือแล่นอย่างเดียว
แลนอย่างเดียว
แล่นเอาคักๆเลยกันวัวเลย
ครับผมแลนเอาครับ
ชนเลย
อย่าอัน บอกพี่น้องให้แลนเมื่อยซื่อๆเด้ออาจารย์เด้แลนให้เพิ่นต้องได้เงินนำเด้
แล่นนี่ก็ได้เงินแล้ว พวกสูสิอันก็อันไปเจ้ามือนั่นบ่ได้สนใจดอกแต่ว่าอย่าพลาดให้ผมได้แล่นนะอย่าให้อาจารย์ได้แล่นนะ
ครับ ครับ
เรียบร้อยหมดเลยไอ้พ่อไง
เรียบร้อย ครับผม
จนที่หาหม้องซื้อบ่มีแล้วเฮ็ดจั่งใดเหรอ
ครับเอา รอติดตามอีก2 มื้อเนาะอีก2 มื้อเนาะครับเนาะ
ครับ ครับผมครับผม
อีก 2 วันนะครับ อีก2 วันนะครับ ผม อาจารย์ครับผมขออนุญาตเอาเสียงออกอากาศเด้อ
ครับผม ครับได้ครับได้ครับคืออยากให้พี่น้องสุคน
ครับ อาจารย์มนต์ศรีสะเกษนะครับผม
ครับอยากให้พี่น้องสุคนได้ปลดหนี้ปลดสิน
ครับ
ดีกว่าบ่มีการเรียกร้องอิหยังสิมาอิหยังคือผมสิให้จั่งซี้ล่ะให้ไปแล่นเลย
ครับครับครับสาธุสาธุสาธุครับผม
หาหม้องให้ได้แล้วกัน
เอานะครับ เจ้ามือทั่วประเทศเตรียมรอนะครับ กับอาจารย์มนต์เลขวิ่งนะครับให้มาแล้วครับ
ครับผม
เปิดมาแล้ว เปิดมาแล้วครับ1นะครับ วิ่ง1บน30ล้านเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวรออีก2 วันนะครับ
ครับผม
จะจับคู่เป็นตัวไหนกันเดี๋ยวรอกันนะครับ พิมพ์รอไว้เลยนะครับ ทุกคนครับพิมพ์รอไว้เลย อาจารย์มนต์ศรีสะเกษนะครับผม